สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาทุกท่านมาลองแกะลุ้น ขุนแผนพรายแม่ทองใบ ขององค์หลวงปู่ขาว พุทธรักขิโตกันนะครับ มาแกะลุ้นเนื้อกันนะครับ นี่เลยครับ แกะลุ้นกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ มีตาประทับด้านหน้านะ ซีลถุงอย่างดีนะครับ มาแกะลุ้นเนื้อกันนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้บูชาก็มีลุ้นละ 450 บาทนะครับ ส่งฟรีครับ ขุนแผนพรายแม่ทองใบ มาลุ้นกันดูนะครับ สุดยอด สีแดงครับ สีแดงสวยงามมากครับ สีแดงเนื้อแดงสุริยคราส เนื้อแดงสุริยคราส ชมด้านหลังครับ ดูสดๆ กันเลยนะครับ โอ้โห ตะกรุดสองดอกครับ หมายเลข 127 ครับ โห เลขสวยด้วยครับ โอ้ กลิ่นหอมมากครับ ลุ้นได้เนื้อแดงสุริยคราสนะครับ ขุนแผนพรายแม่ทองใบ ขององค์หลวงปู่ขาว พุทธรักขิโตครับ สวยงามมากนะครับผม